สวัสดีค่ะ ต.เจริญการยางนะคะ วันนี้จะพามาอัปเดตสินค้านะคะ มาชมบรรยากาศหน้าร้านค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่ายางมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนไม่แพ้เครื่องยนต์เลยนะคะ เวลาจะเปลี่ยนยางทั้งทีต้องคิดแล้วคิดอีกนะคะ ด้วยปัจจัยหลายอย่างทั้งงบประมาณภาระค่าใช้จ่ายอื่นๆนะคะ เวลาของมันจะหมดหรือมันจะเสียนะคะ มักจะหมดเสียไปพร้อมๆกันซะทีเดียวนะคะ ยางรถยนต์นะคะ จะเปลี่ยนทั้งทีถูกทนและดีก็ว่ากันไป ตลาดยางบ้านเรานะคะ มีให้เลือกหลากหลายยี่ห้อขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานความเหมาะสมในด้านต่างๆนะคะ ทางร้านขอมานำเสนอยางป้ายแดงถอดศูนย์ล้อแท้สเปคเดิมๆจากศูนย์ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับพี่ๆค่ะ วันนี้สาขา2มารับของด้วยนะคะ ทางร้านค่ะนะคะ มี2สาขา มีที่จังหวัดปทุมธานีคือที่นี่นะคะ แล้วก็ที่จังหวัดชัยภูมิอยู่อำเภอเกษตรสมบูรณ์ค่ะนะคะ มาชมชุดแรกกันเลยค่ะนะคะ ก็จะเป็นล้อกระบะมิตซูไททันตัวเตี้ยหน้าหล่อค่ะนะคะ ขนาดล้อขอบ 16 นะคะ แม็กไททันตัวเตี้ยจะเป็น 5 รู 114 นะคะ ยางมาคู่ตัวบิสโตนดูลวิทรุ่น R660A ค่ะ ขนาดยางเบอร์ 22565 R16 นะคะ ตัวนี้แนะนำเลยนะคะ ยางนะคะ น่าจะกว้างขึ้นจาก กระบะตัวเตี้ยรุ่นทั่วไปค่ะ เพราะว่าหน้ายางจะเป็นเบอร์ 225 นะคะ ดอกยางใหญ่ร่องลึกนะคะ ตัวนี้สมรรถนะในการขับขี่ดีเยี่ยม รับน้ำหนักได้ดีนะคะ เพราะว่ารถที่ร้านก็ใช้สเปคนี้อยู่ค่ะ เวลาเข้าโค้งนะคะ หนึบดีจังเลยนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยค่ะนะคะ ยางจะเป็นบิสโตนดูลวิทรุ่น R660A นะคะ ยางเบอร์ 22565 R16 ค่ะนะคะ ยางยังเป็นปี 2021 อยู่นะคะ สัปดาห์ปลายปีแล้วค่ะนะคะ ถ้าเกิดว่า 22 มาก็ยังเป็นต้นปีอยู่ ก็คือว่าเหลื่อมกันที่สัปดาห์นะคะ ทางนี้ลูกค้าไม่ต้องซีเรียสค่ะ เพราะว่ายางป้ายแดงของทางร้านจะรับประกัน 2 ปีนะคะ แม็กพร้อมยางชุดละ 12,000 บาทถ้วน พร้อมน็อตแท้จากศูนย์ เฉพาะยาง4เส้นนะคะ อยู่ที่ 9,000 บาท รวมติดตั้งใส่ถ่วงให้เรียบร้อยค่ะ กระบะตัวเตี้ยขอบ 16 นะคะ รถตู้นะคะ สเปคนี้เบอร์นี้แนะนำเลยค่ะ ชุดต่อมานะคะ ก็จะเป็น Mitsubishi Titan Athlete ค่ะ ตัวนี้นะคะ แม็กจะเป็นสีดำเงานะคะ ขนาดขอบ 18 ยางมาคู่ตัว Bridgestone นะคะ 265 60 R18 Dueler HT 684 ชุดละ 26,000 บาทค่ะนะคะ และตัวนี้เป็นไฮไลท์เลยค่ะนะคะ เพราะว่านานๆนะคะ จะมีของเข้ามาสักชุดหนึ่งนะคะ วันนี้นะรอบนี้ได้มาเลยค่ะ 3 ชุดนะคะ เป็น Toyota GR Sport ของตัวเตี้ยนะคะ แม็ก 5 รู 114 ค่ะนะคะ เดี๋ยวพาไปชมอีก 2 ชุดข้างหน้านะคะ เดินตามมาเลยค่ะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและตามหาอยู่นะคะ เพราะว่ารุ่นนี้ก็จะเป็นตัวท็อปคนไม่ค่อยถอดค่ะนะคะ ชุดละ 18,500 บาท จะเป็นยางมาคู่ตัว Bridgestone Turanza ค่ะ ยางเบอร์ 215 55 R17 ขายแม็กพร้อมยางยกชุดไม่ได้แยกขายนะคะ ตัวนี้ชุดละ 18,500 บาท พร้อมน็อตแท้จากศูนย์ เอาของเก่าของเดิมมาเทิร์นเป็นส่วนลดได้ค่ะนะคะ ตัวนี้ สามารถใส่กับกระบะโตโยต้าตัวเตี้ยได้ทุกรุ่นเลยนะคะ หรือจะเป็นอินโนวาก็ได้ค่ะนะคะ ยางก็จะเป็นยางป้ายแดงถอดศูนย์นะคะ ล้อแท้สเปคเดิมๆจากศูนย์เลยค่ะ มาต่อกันด้วยกระทะพร้อมยางขนาดขอบ 15 ค่ะนะคะ เป็นกระทะ 6 รูนะคะ ขอบ 15 กระทะพร้อมยางชุดละ 9,500 บาทนะคะ ลูกค้าพี่ๆต้องการเปลี่ยนเฉพาะยาง4เส้นได้เลยค่ะ ยางจะเป็นเบอร์ 215 70 R15 Bridgestone ดุลวิทย์รุ่น R611 นะคะ ตัวนี้ได้เป็นยางปี 2022 แล้วค่ะนะคะ เฉพาะยาง4เส้นนะคะ อยู่ที่ 8,000 บาท รวมติดตั้งใส่ถ่วงให้เรียบร้อยเลยค่ะนะคะ เป็นป้ายแดงถอดศูนย์ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเป็นของที่ร้าน แต่ทั้งนี้นะคะ พี่ๆอาจจะเห็นฝุ่นเห็นเส้นสีหน้ายางไม่ชัด เพราะว่ายังไม่ได้ฉีดน้ำล้างฝุ่นค่ะนะคะ แนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะชมเป็นภาพนิ่งสวยๆนะคะ เข้าไปดูที่หน้าเพจ Facebook ค่ะ เพราะว่าหนูก็จะถ่ายรูปอัปเดตนะคะ ถ่ายรูปสวยๆเป็นภาพนิ่ง รายละเอียดราคาแจ้งพี่ๆให้ได้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็มาชมเป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็ได้เห็นสินค้าหลากหลายเนาะนะคะ ตัวนี้จะเป็น Isuzu Highlander ขอบ 17 ค่ะนะคะ วันนี้มีเข้ามาหลายชุดเลยนะคะ ช่วงนี้ออกบ่อยนะคะ ตัวนี้เพราะว่าลูกค้าฐานที่ใช้ Isuzu ขอบ 16 ก็ดี 17 ก็ได้นะคะ เยอะมากเลยนะคะ ขอให้ยางหมดอายุการใช้งานแล้วนะคะ แม็กมาสภาพไหนได้หมด เทิร์นเก่าแล้วจะใช้เงินที่ 16,500 บาท ได้ใหม่ทั้งแม็กและยาง พร้อมเปลี่ยนน็อตให้เสร็จสรรพเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Ford ขอบ 18 นะคะ ตัวนี้จะเป็น Everest นะคะ ขนาดขอบ 18 ค่ะนะคะ นานๆจะได้มาทีนะคะ ตัวนี้ขนาดยาง 265 60 R18 Bridgestone Dueler HT 684 ค่ะ ยางปี 2021 นะคะ ราคาแม็กพร้อมยางอยู่ที่ 26,000 บาทถ้วน และตัวนี้เป็น Wildtrak ขอบ 18 ค่ะ ราคาเท่ากันเลยนะคะ ชุดละ 26,000 บาทถ้วนค่ะ ขนาดยางเบอร์ยางนะคะ เหมือนกันค่ะ ยี่ห้อยางที่ติดมาก็คือ Bridgestone Dueler HT 684 เหมือนกันนะคะ ปี 2021 ปลายปีค่ะนะคะ ให้ดูได้เห็นสภาพหน้ายางก่อนค่ะ ยางก็จะเป็นป้ายแดงถอดศูนย์ ยางสวยแดงร้อยนะคะ ชุดนี้คือพ่นน้ำล้างฝุ่นออกเรียบร้อยค่ะนะคะ 26,000 แล้วก็พี่ๆที่ใช้ Ford หรือ Mazda อยากจะเปลี่ยนนะคะ จาก 17 ใส่ 18 ตัวนี้แนะนำเลย Everest รุ่นเก่าสามารถใส่ได้นะคะ ของเก่ามาเทิร์นค่ะ เป็นส่วนลดได้ ชุดนี้ก็จะเป็น Toyota Max 5 รู 114 นะคะ สามารถใส่ Revo Z Edition ได้ ใส่ตัวเก่าได้เลยนะคะ ที่เป็น Toyota 5 รู 114 นะคะ ยางก็จะเป็นเบอร์ 215 65 R16 รุ่นนี้นะคะ จะมียางที่ติดมา 3 ยี่ห้อค่ะ ชุดนี้ยางคู่ตัว Bridgestone นะคะ รู้สึกว่าจะได้เป็นปี 2022 แล้วเนาะนะคะ 14,000 บาทถ้วนค่ะ ราคาแม็กพร้อมยางเลยค่ะ ลูกค้าขาแล้วก็ยางคู่ตัว Dunlop นะคะ จะราคาชุดละ 12,500 บาทนะคะ เส้นสีเขียวสีเหลืองหน้ายาง ชุดนี้จะเป็นยางคู่ตัว Dunlop ค่ะนะคะ แล้วก็จะมียางคู่ตัวมิชลิน 14,000 บาทถ้วนนะคะ เหมือนกันของอยู่ด้านในร้านมีให้เลือกหลายชุดค่ะ พี่ๆสามารถมาเลือกได้เลยที่หน้าร้านนะคะ ขนขึ้นรถเรียบร้อยนะคะ พร้อมออกเดินทางแล้วสำหรับสาขา 2 นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นเครื่อง milling นะคะ เราจะมีไว้เจาะล้ออีซูซุโดยเฉพาะเลยค่ะนะคะ ที่สาขา 2 ล้อจะถูกเจาะจากที่นี่ไปแล้วเรียบร้อย หากพี่ๆสะดวกไปใช้บริการที่นู่นนะคะ สามารถไปได้เลยค่ะนะคะ แต่ทั้งนี้นะคะ ที่นู่นราคาสินค้าจะบวกเพิ่มจากที่ปทุมธานีประมาณ 500 ถึง 1,000 บาทนะคะ ลูกค้าก็ตัดสินใจดูคิดบวกลบคูณหารนะคะ ถ้าเกิดว่ามันคุ้มมันประหยัดนะคะ ค่อยไปใช้บริการค่ะนะคะ ก่อนจะจบคลิปนะคะ ขอพามาชมรีวิวสักคันค่ะนะคะ ยางเบอร์ 265 65 R17 ที่พี่ๆถามกันมาเยอะมากนะคะ ยังมีสินค้าค่ะนะคะและยังเป็นราคาเดิมก็คือ 14,500 บาทถ้วนนะคะ ยี่ห้อ Bridgestone Dueler HT 684 ค่ะนะคะ ยางปี 2021 ปลายปีนะคะ ยางสเปคนี้เบอร์นี้ติดมากับ Ford นะคะ ขอบ 17 อย่างคันนี้นะคะ พี่เขาใช้ Ford ขอบ 17 ตรงรุ่น เอาล้อเก่าเทิร์นนะคะ ใช้เงินที่ 15,000 บาท พร้อมติดตั้งให้เรียบร้อยเลยค่ะ ได้ใหม่ไปยกชุดเลยนะคะ ลูกค้าที่ใช้ค่ายอื่นๆมาเปลี่ยนยาง4เส้น 14,500 บาทถ้วนค่ะ